มันหลงมันหลง
อันนี้นี่ก็ห้อยนั่นก็ห้อย คนกับเฮ็ดทั้งเด็กน้อยเดินไหน
แต่ว่ารอยหมีรอยคนเด้อบาดนั่นมันไม่
ห้อยเพราะท่านเห็นมีคนเดินหลาย
คนมันอยู่ดีตรงนี้เนาะ
เออ
นี่แหละรอยหนึ่ง นี่แหละรอยมัน
อันนี้มันไปบ้านนั้น ห้อยนี่
มันหลงมันหลง
อันนี้นี่ก็ห้อยนั่นก็ห้อยนะ ห้อย
เจอกี่รอยนี่ยาย
ฮะ
เห็นกี่รอยครับตรงนี้
ที่เห็นเห็นมากะ เดินกลับไปกลับมาเนาะ
มันหลงมันหลงไปยังมั้ง
เออ
อืม
สามสี่ร้อยผุนหรอวะ
ตอนขี่มันอยู่ไม่ยายนะ โอ้ยดูเลย
นี่แหละอันนี้ก็ห้อยมันมานี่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 
แต่รอยคน
แมนเมดนี่อันนี้ก็แมน
ดูขี่มันนะ ยังแม่น
มันนั่นแหละอันนั้น
นี่รอยมันนี่ฝนมัน
นี่กระดีเดตามันเดินมานี่
มือก่อนเลือดนี่
นี่แหละ
เท้าไหนรอยเล็บรอยอะไรอย่างเงี้ย
นี่รอยเล็บมัน
อืม
นี่นี่นี่คือตีนมัน
แต่ว่าอันนี้เป็นเป็น
เอาหลักฐานให้
นี่ขี่มัน
ให้หมดเลย
อันนั้นคือรอยอะไรครับ
ไอ้ขี้มัน
ขี่ แล้วก็ร้อยตีนมันอยู่นี่นี่ ให้พ่อใหญ่นี่
มันชัดกว่าดินทราย
ผู้ใหญ่เพิ่นก็มาเคลียร์เบิ่งว่าเพิ่นว่าโอ้ยมันไม่ใช่ขี่คนกับขี่มันคักๆนี่แหละก็ถ่ายรูปไป
เงาะหลง
นี่แหละออกไปบันให้พ่อใหญ่นี่เนี่ยนี่ออกไปบันนี้เนี่ย
ไปตรง
นั่นน่ะ
ตลอดมาตรงนี้ตรงนี้ว่ะ
มันที่เขาไปที่ไปลงสาไปขึ้นศาลอันนี้
ไปขึ้นฝาซ้านู่น
เออไปคืนตา
หันไปหลัดอยู่ฝั่งซ้านู่น
ไปโผล่ ไปได้พังตา
ของเราไปนี่ละไปนั่นละว่ะขึ้นฝั่งซ้าแล้วก็ลงป่าอันนั้นไป
บ้านเจ้ากับเปิดขั้วไหม
ก็กลัวก็ฝนตกหยุดวันนั้นแหละมันมา
แต่นั้นเอง
หยุดแต่ลอยลงมา
วันเลขออกกันแล้ว
เออ
ตอนแรง
รอยมันที่เหล็กเลย
เนี่ยห้อยมัน
นี่อันนี้รอยมันที่เหล็กเลย
เออเออ มันก็ย่างไปหนีไป
วันที่ดูกันตั้งผู้ใหญ่นั่นแหละมันชัดมันไม่มีคนเดินนี่นี่ใคร
เราเจอรอยนี่ประมาณกี่รอยครับ
โอ้ยรอยเต็มเดี๋ยวอยู่ตรงนี้มันมันหลงแบบว่า
มันเดินกลับไปกลับมาเนาะ
มันมัน มันก็ไปก็มา
ประมาณกี่ตัวประมาณกี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวนี่คิดว่าเรามันเป็นหมีอะไร
พูดกันมาทายเต็มเลยนั่นของเรา
จักแล้วก็ว่าแต่หมีแหละว่าไม่รู้ว่าเป็นเป็นหมีอะไรเนาะ
อืม
ต้องตัวใหญ่เติบแล้ว
ประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้จากดูรอยนี่
ประมาณร้อยโล
ประมาณร้อยโล ไปคุณแล้ว
ดูเราเดินเดินจะทำตีนเหมือนมันมันยังไม่เหมือนเนาะ ตีนหมีตีนคนเนาะ
อืม
นู่นถ้าไปฟากป่านู่นมันก็คานแต่นี่
อืม อ๋อคืออยู่กับดินมันมันเดิน
มันเดิน
แต่เขาป่าเนี่ยมันเหมือนมันคาน
เขาป่าถ้า มันได้ขนาดนี้มันมันจีคานแล้วบัดนี้
อืม
มันจะใช้สี่ขาแล้วแต่อยู่ในนี่มันมันใช้สองขา
ก่อนหน้านี้นี่เคยเจอไหมครับ
โอ้ไม่เคยจักทีแล้วเราเคยเจอแต่ในดงแล้ว
อ๋อในดง